นะครับถามต่อมาถามว่า ผมติดตามอาจารย์ประภาสกับคุณเบิร์ตมาสักพักแล้ว ต้องขอบคุณข้อมูลจากเพจนี้จริงๆมีเรื่องสอบถามสำหรับมือใหม่ ผมเจอหุ้นตัวหนึ่งมี mos เกือบ 50% แต่เป็นหุ้น Holding Company อย่างเดียวเลย อยากทราบว่าควรลงทุนไหมครับ ถ้าลงทุนแล้วนอกจากศึกษา 56-1 แล้วจะติดตามหุ้นอย่างไรได้อีก เนื่องจาก Opp Day ก็ยังไม่เห็นบริษัทนี้มาแถลงปล.หุ้นขึ้นต้นด้วย G ครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบล่วงหน้า นั่นก็คือ Google นั่นเอง <laughs> ล้อเล่นไม่น่าใช่หรอก
อืม กำลังนึกอยู่ว่า G ไหนวะ
Holding Company มี mos เกือบ 50% Opp Day ยังไม่เคยเห็นมาแถลง <chuckles>
นึกไม่ออก <coughs> เดาว่าไม่อยู่ใน list พี่แน่นอน ไม่เป็นไร พี่อาจบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่า ถ้าเราประเมินได้แม่นยำ ประเมินได้แม่นยำนะครับ ก็ <coughs> พี่คิดว่าก็ไม่มีปัญหา ที่เราจะลงทุนนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่า โดยธรรมชาติของหุ้น holding นะ โดยธรรมชาติหุ้น holding เนี่ยจะมี discount กับมูลค่าลูกด้วยนะ สมมติ เขาเนี่ยไปถือหุ้นลูกไว้ สมมตินะ
<chuckles>
มูลค่าหุ้นลูกสัก 1,000 ล้านสมมติ ตัว holding เนี่ยมักจะโดน discount จากการที่อ้าวเฮ้ย <coughs> เดี๋ยวเผื่อลูกมันผันผวนนะ แกก็ต้อง absorb ความผันผวนเอาไว้ด้วยนะ มันมักจะนะ
อืม
มี discount ไม่ต่ำกว่า 20% อยู่แล้ว มักจะมี discount จากมูลค่าของลูกเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 20% อยู่แล้ว
คือแปลว่าอะไรแปลว่า fair price มันอะ อยู่ที่ mos 20% mos 20% คือ fair price
800 ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้อง
คือหมายถึงว่าถ้าพี่ดูหุ้น holding company พี่ก็จะดูก่อนว่า ไอ้ PE ที่มันควรจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ถ้ามันมี
ของลูก
ดูตัวลูกแล้วตัวลูก
ใช่
งอนแง่นงอนแง่น ก็จะมองว่า fair price นี่คือ 80% ของ
ใช่ของลูก
fair price holding
แฟร์ของลูกสิ
อ๋อ
สมมติ ลูกมี fair price 1,000 แล้วกัน
อืม
แม่ก็ควรมี fair price 800อ่ะ
อา
ประมาณนี้ คร่าวๆก่อนนะแต่อย่างที่บอกว่า
เพื่อเผื่อลูกมีปัญหา
ใช่ถูกต้อง
ครับ
นะครับ
อืม
<coughs> โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกว่า คือด้วยความที่เคสนี้คำถามน้องเขา <coughs> เขาโฟกัสเขาระบุมาเลยอะว่ามีมอส50อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ปัญหาที่พี่มองก็คือว่า พี่ไม่มั่นใจว่าน้องประเมินมาด้วยวิธีแบบไหน ใช่ป่ะแล้วก็แปลกใจ
อืม
ว่า <coughs> ตอนหุ้น 1,600 จุดเนี่ยมันยังมีมอสหุ้นที่มีมอส50อีกหรอ
อืม
อันเนี้ยก็ยังแอบแปลกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่ายังมีเหรอวะ
จีไหนเลยฮะ ก็สงสัยว่าจีไหนก็เลยสงสัยว่าจีไหน
อะไรนะ ก็สงสัยว่าจีไหนใช่
<chuckles>
ก็สงสัยว่ามันจะหลุดตาเราไปได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ <coughs> คิดว่าถ้าอย่างที่บอกแหละเบิร์ดมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นไปได้ หุ้นมี 700-800 ตัวมันก็หลุดตาเราได้อยู่แล้ว <coughs> นะหลุดตาเราได้นะครับแล้วก็ ถ้าเราเจอหุ้นที่โอ้โหคนอื่นมองไม่เห็นนะครับแต่สิ่งหนึ่ง ที่ต้องระมัดระวัง ก็คือ <coughs> เราเจอหุ้นที่คนอื่นมองไม่เห็น หรือ คนอื่นมองเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนั้นและควรจะเป็นแบบนั้น แล้วเป็นเราต่างหากที่มองไม่เห็น อันเนี้ย
<chuckles>
พี่กลับมองว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในการลงทุนมากกว่า
อืม อืม
คือเราอาจจะมีทฤษฎีของเรา เราเรียนรู้มาแหละเราเรียนรู้มาแหละ เราเรียนรู้มาแต่ว่า เรา <coughs> มีความเข้าใจของเรานั่นแหละ เพียงแต่ว่า ไม่รู้ว่าเราผิดพลาดหรือเปล่าอ่ะ เราผิดหรือตลาดผิดอ่ะ เนี่ยตอนนี้ปัญหาของนักลงทุนทุกคนเลยนะมันอยู่ในข้อนี้เบิร์ต
เออๆ อืม
สิ่งที่กว่าที่เรานะ จะลงทุนจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้เนี่ย เราต้องสามารถ find out จนได้ ว่าตลาดมึงผิดแน่นอน กูถูก
อืม
เนี่ยเราถึงจะ success จริงปะ
อืม
แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ว่าแบบใครถูกกันแน่วะเราหรือตลาด ทีนี้ สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือเวลาครับ เวลาเท่านั้นนะครับระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน กาลเวลาพิสูจน์นักลงทุนเช่นกันว่า ระยะเวลาที่มันผ่านไปสมมติเราซื้อหุ้นแล้วเรามั่นใจว่าตลาดคิดผิดเราคิดถูกเราซื้อหุ้น
อืม
<coughs> ผ่านไปเนี่ย VI เราใช้ time frame ประมาณ3ปี
อืม
ในการพิสูจน์ว่า3ปีไปแล้วเนี่ยเราคิดถูกหรือเปล่า
อืม
มันแปลว่ามันควรจะสะท้อนราคาหุ้นภายใน3ปี
อืม
ตามสิ่งที่เราคิด ครับ
แต่นี้เขาก็บอกว่าเขาเป็นมือใหม่นะ
นั่นสิ
แล้วก็ยังถามอยู่เลยว่านอกจากศึกษา 56-1 แล้วจะติดตามหุ้นอย่างไรได้อีก คือจริงๆ
ก็หลักๆเนี่ย
จะหา mos ได้มันต้องแตกฉานไอ้เรื่อง fundamental เขาก่อนใช่ไหมว่า
ใช่
เอออันนี้ยังถามวิธีศึกษาอยู่เลยอะแสดงว่า mos อาจจะแบบดูนักวิเคราะห์อะไรอย่างงี้เปล่า อะไรอย่างนั้นไหม
ไม่รู้ไง อย่างที่บอกเราไม่รู้แหล่งที่มาของข้อมูลไง
อืม
<coughs> แล้วก็ส่วนแหล่งศึกษาหุ้นนะครับก็ พี่คิดว่า MD&A เนี่ยสำคัญมาก <coughs> นะ MD&A ก็คือในแต่ละไตรมาสที่ออกมาแล้วก็หมายเหตุประกอบงบนะครับ <coughs> ออกมาพร้อมงบนั่นแหละนะครับแล้วก็ <coughs> อาจจะไป company visit อะไรเงี้ยส่วนมากเนี่ยพี่จะไม่ค่อยซื้อหุ้นถ้าพี่ไม่ได้ company visit ยกเว้นเสียแต่ว่า <coughs> เราเห็นชัดๆตรงๆตรงหน้าว่าอุ๊ยราคานี้มันซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าซื้อก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย <coughs> ซื้อแบบ 20% ของพอร์ตอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ company visit เลยเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยทำนะครับ
อืม อาโอเคขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ